ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn หรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะครับ ก็มี รถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับมานำเสนอหนึ่งตัวนะครับเป็นเพลาเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ แอล สองศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม นะครับ ข้างเขียวนะครับรหัสเครื่องหนึ่งสองเก้าเก้านะครับ ตัวถังท้ายจะจะตีว่า แอล สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ล้อหน้าจะเป็นยางสี่ร้อยขอบสิบสองล้อหลังจะเป็นแปดสิบสามขอบยี่สิบสี่นะครับคันนี้มาแบบสภาพแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราก็ทางร้านเราก็ ทำความสะอาด แล้วก็ดู ว่าตรงไหนที่ไม่สวยเราก็ ล้างทำความสะอาดเช็คนะครับคันนี้สมบูรณ์ครับ รอติดหลังคาพรุ่งนี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจรถไถ เล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นเพลาเดียวนะครับเอาไปตัดหญ้าก็ได้ทำรุ่นข้าวโพดก็ได้ ก็ยินดีให้บริการนะครับคันนี้สวยมากครับเรื่องราคาเน้นโทรนะครับ เน้นโทรนะครับทางร้านผมนะครับร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้าเรื่องราคาเพราะต้นทุนเรามาไม่เท่ากันแต่ละคันนะครับแล้วเราก็จะมาดู การที่เราปรุงแต่ง ตัวไหนไปบ้างนะครับ ก็ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ สวยเลยครับคันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะครับ ถ้าคันไหนมีไอหรือ เครื่องไม่สมบูรณ์ก็ ทางร้านผมนะครับระเบิดเป็นอะไรแน่นอนครับ ตัวไหนสวยเราจะยืนขายหน้าร้านเลยนะครับ นี่ครับชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ครับ ร้านผมขายแต่เงินสดนะครับ และรถแต่ละคันออปชั่นไม่เหมือนกันนะครับราคาถึงไม่เท่ากันนะครับทางร้านผมนะครับ นะครับดูอย่าง แอล วัน คันนี้นะครับ สวยสดงดงามเลยครับ ทางร้านเราก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องติดหลังคาและเช็คระบบให้เรียบร้อยเราเข้ามาสู่ คัน แอล สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ดูครับสีสันเดิมนะครับ สนใจนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ผมนะ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับทางร้านเรายังมีรถสวยๆอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงวันละคลิปสองคลิปนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับโทรนะครับ โทรมาถามผมเลยครับสิบคำถามสิบคำตอบแต่ถ้าทาง Facebook หนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบครับจะไม่ค่อยทราบรายละเอียดชัดเจนนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าทางร้านเราเนี่ยรับประกันสินค้าอะไรบ้างโทรสอบถามผมเลยครับ ยินดีให้คำปรึกษา ทุกคนนะครับหรือท่านใดที่มีรถไถอยู่แล้วที่ไม่ได้ใช้ต้องการขายก็ติดต่อผมเลยครับหรือจะเอารถมาตีเทิร์นกับผม ก็ได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นี่ครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงข้างในก็มีนะครับเดี๋ยวผมมาขอ เสนอวันละคลิปสองคลิปนะครับก็ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ และ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า แล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับย้ำเบอร์โทรนะครับตัวผมเองขายอะไร ใหม่ด้วยถอดด้วย อะไรเก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่นด้วยครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ แฟนผมขายอะไรใหม่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับกราบขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ